สวัสดีครับ ผมมินฮัทวรรณรักษ์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอรินทเทพสิงห์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอนุพงศ์กระดิ่งครับ ครับสำหรับโครงงานนี้เป็นโครงงานการศึกษาเปรียบเทียบสารสกัดจากหนุมานนั่งแท่น ใบสาบเสือ และหญ้าแห้วหมูต่อการแข็งตัวของเลือดครับ
ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีทางการแพทย์ได้มีการผลิตพลาสเตอร์ยาออกมาหลากหลายรูปแบบ แต่อย่างไรก็ตามพลาสเตอร์ยาเหล่านั้นก็ทำได้เพียงแค่ปิดปากแผลและป้องกันแผลจากมลภาวะภายนอกค่ะ ไม่ได้ช่วยในการทำให้เลือดแข็งตัวเร็วขึ้น หรือว่าสมานแผลแต่อย่างใด ทางพวกเราได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ และจากการศึกษาภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่ได้นำใบสาบเสือ หญ้าแห้วหมู และหนุมานนั่งแท่น มาใช้ในการรักษาแผลและห้ามเลือด พวกเราจึงสนใจศึกษาความสามารถในการห้ามเลือดของสมุนไพรเหล่านี้ และเปรียบเทียบสารสกัดความสามารถสารสกัดหนุมานนั่งแท่น ใบสาบเสือและหญ้าแห้วหมูต่อการแข็งตัวของเลือด เพื่อเป็นข้อมูลในการใช้สมุนไพรค่ะ
ครับผมและในการศึกษาครั้งนี้ มีจุดประสงค์เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการแข็งตัวของเลือดของสมุนไพรทั้ง สาม ชนิดได้แก่หนุมานนั่งแท่น ใบสาบเสือ และหญ้าแห้วหมู เพื่อนำผลที่ได้ไปผลิตและหาประสิทธิภาพของแผ่นเจลห้ามเลือดที่ผลิตขึ้นจากสมุนไพรครับ
ครับ สำหรับสมมติฐานของโครงงานนี้นะครับ เราได้ตั้งไว้ว่าใบหนุมานนั่งแท่นเนี่ยมีสารประเภทซาโปนินครับ ซึ่งสารประเภทนี้เมื่อทำปฏิกิริยากับเลือดแล้วจะทำให้เลือดแข็งตัวครับ ซึ่งเราสามารถนำหนุมานนั่งแท่นมาผลิตเป็นแผ่นเจลห้ามเลือดได้นั่นเองครับ ในโครงงานนี้นะครับเราจะแบ่งการทดลองเป็นสองส่วนครับ ในส่วนของการทดลองที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบความสามารถในการแข็งตัวของเลือด จากหนุมานนั่งแท่นใบสาบเสือและหญ้าแห้วหมูครับ และในการทดลองที่สองเป็นการ ผลิตแผ่นเจลห้ามเลือดจากสมุนไพรครับ การทดลองที่หนึ่งนะครับมีวิธีการทดลองดังนี้ครับ หนึ่ง ล้างทำความสะอาดสมุนไพรทั้งสามชนิด นั่นคือหนุมานนั่งแท่นใบสาบเสือและหญ้าแห้วหมูครับ สอง หั่นสมุนไพรเป็นชิ้นเล็กๆหรือทำให้มีขนาดเล็กลง และนำมาบดครับ สาม กรองด้วยผ้าขาวบาง และสกัดจนได้สารสกัดจากสมุนไพรทั้งสามอย่างครับ สี่ เมื่อได้สารสกัดจากสมุนไพรทั้งสามอย่างแล้วนำสารสกัดนั้นมากรองด้วยกระดาษกรองครับ และขั้นตอนสุดท้ายคือการนำสารสกัดทั้งสามอย่างนั้น มาทดสอบกับเลือดหมูเพื่อสังเกตการตกตะกอนของเลือดนั่นเองครับ ในส่วนของการทดลองที่สองนะครับ เราจะทำเพื่อผลิตแผ่นเจลห้ามเลือดจากสมุนไพรครับ มีวิธีการทดลองดังนี้ครับ หนึ่ง ละลายเจลาติน เพื่อให้ได้สารละลายเจลาตินครับ และผสมกับสารสกัดจากสมุนไพรที่มีผลดีที่สุดจากการทดลองที่หนึ่งครับ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง และ หนึ่งต่อสาม ครับ สอง เมื่อได้อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง และ หนึ่งต่อสาม แล้วนำไปขึ้นแผ่นบนกระจกนาฬิกาครับ และขั้นตอนสุดท้ายคือการนำแผ่นเจลห้ามเลือดที่เราได้นั้นไปทดสอบกับเลือดหมู เพื่อทดสอบความแข็งตัวของเลือดนั่นเองครับ สำหรับผลการทดลองนะครับ ในการทดลองที่หนึ่งเราได้พบว่าสารสกัดจากหนุมานนั่งแท่นมีผลทำให้เลือดแข็งตัวได้เร็วที่สุดครับ ซึ่งสารซึ่งสารสกัดจากหนุมานนั่งแท่นนั้น ใช้เวลาทั้งหมด แปดสิบ วินาทีทำให้เลือดแข็งตัวครับ และสารส่วนสารสกัดใบสาบเสือและหญ้าแห้วหมูนะครับ ใบสาบเสือเนี่ยใช้เวลาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีครับ ส่วนหญ้าแห้วหมูใช้เวลามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีครับ สำหรับการทดลองที่สองนะครับ พบว่าแผ่นเจลสมุนไพรที่ใช้อัตราส่วนของ สารละลายเจลาตินหนึ่งส่วน และสารสกัดจากหนุมานนั่งแท่นหนึ่งส่วน มีผลดีที่สุดครับ เพราะว่า อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนั้นทำให้เลือดแข็งตัวได้เร็วภายใน สิบแปด วินาทีครับ ส่วนอัตราหนึ่ง หนึ่งต่อสองทำให้เลือดแข็งตัวได้เร็วภายในเวลา ยี่สิบห้า วินาทีครับ และอัตราส่วนหนึ่งต่อสามทำให้เลือดแข็งตัวได้เร็วภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ และยังพบว่าในอัตราส่วนต่างๆนั้นมีคุณสมบัติต่างๆดังนี้ครับ นั่นคือการดูดซับน้ำ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งดูดซับน้ำได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อสองและหนึ่งต่อสามสามารถดูดซับน้ำได้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ครับ และอีกอย่างคือค่ากรดเบสครับ ซึ่งพบว่าในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง มีค่ากรดเบสที่ประมาณ ห้าจุดหก ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆครับ ส่วนอัตราส่วนอัตราส่วนหนึ่งต่อสองและหนึ่งต่อสามพบว่ามีค่ากรดเบสที่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สามจุดเก้า ครับ ทำให้สอดคล้อง งานวิจัยของรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิริพรบุญญานิตครับ ซึ่งได้กล่าวไว้ว่าวัสดุที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆสามารถห้ามเลือดได้ดีนั่นเองครับ
ขอบคุณครับ